ไปทำไม งานแสดงสินค้ามันน่าเบื่อ สู้ที่นี่ไม่ได้หรอก
แล้วเขาโกรธจะทำยังไง
โกรธ แล้วโกรธแล้วทำไม ต้องรู้จักหยอกล้อผู้ชายบ้าง รู้จักการตกปลาไหม ต้องหย่อนแล้วก็ดึงสายเบ็ด แบบนั้นถึงจะจับปลาได้อยู่หมัด
แต่เขาดีกับเธอมากเลยนะ เขารอเธอมาห้าปีเต็ม หาหะ
เธอจะไปรู้อะไร ฟู่ถิงโจวหล่อแถมมีเงินอีก มีหมามาเลียเพิ่มอีกตัวจะเป็นอะไรไป อีกอย่างนะ เขารอฉันมาห้าปีแล้ว แสดงว่าเขาอยู่ในกำมือฉันแล้ว เขาเรียกว่ายั่วให้ยากแล้วจากไป ไปเรียนรู้มาบ้างนะ
ก็ได้ แล้วหลังจากนี้เธอจะทำยังไง
อืม ค่อยว่ากัน ยังไงสมาอย่างฟู่ถิงโจว ตอนนี้ก็เชื่อใจฉันแบบไม่มีเงื่อนไข เธอไม่รู้หรอก คราวก่อนตั้งแต่ฉันล้มไป ฟู่ถิงโจวถึงขั้นสั่งให้คนผลักซูจือเซี่ยตกบันได เพื่อแก้แค้นให้ฉัน แถมนะ เขายังสั่งให้ซูจือเซี่ยขอโทษฉันต่อหน้าด้วย พอฉันคิดถึงซูจือเซี่ย ที่ถูกฉันแย่งคนรักไป ฉันก็มีความสุขมาก นิทรรศการนั้น แผนของฉันก็คือของซูจือเซี่ยที่ทำหายไว้ที่บริษัทก่อนหน้านี้ ฉันบอกกับฟู่ถิงโจวว่า แผนนี้ฉันเป็นคนทำเอง เขาก็เชื่อเลย ช่างมันเถอะเรื่องนั้น เธอ ป้อนเหล้าฉันหน่อย ป้อนด้วยปาก